การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2566 ประเภทตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลขุนซ่อง อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี น้ำตกอีเกก น้ำเป็น สวยเด่นเขา 15 ชั้น สมบูรณ์พืชพันธุ์สัตว์ป่า มันยางพาราพืชเศรษฐกิจ วิถีชีวิตแบบพอเพียง ขุนซ่อง คือชื่อของตำแหน่งนายกองส่วยของเมืองจันทบูร เป็นผู้ควบคุมดูแลการหาของป่า เพื่อจัดส่งให้เมืองหลวง และตั้งค่ายในบริเวณที่เป็นบ้านขุนซ่อง ทำให้เกิดการเรียกขานชุมชนที่ก่อตั้งขึ้นภายหลังว่า บ้านขุนซ่อง ตำบลขุนซ่องมีเนื้อที่ 537 กว่าตารางกิโลเมตร มีสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบและภูเขา พื้นที่โดยทั่วไปเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำเกษตรกรรมและเพาะปลูก ห่างจากที่ว่าการอำเภอแก่งหางแมวประมาณ 10 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดจันทบุรีประมาณ 74 กิโลเมตร การบริหารการจัดการตำบลขุนซ่อง มิติด้านความมั่นคง ครัวเรือนในตำบลขุนซ่อง มีแหล่งอาหารจากการปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ในครัวเรือน และร่วมแรงร่วมใจกันปลูกผักสวนครัว ในพื้นที่ของตำบลขุนซ่อง เพื่อเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัย หล่อเลี้ยงให้คนในตำบลมีสุขภาพที่ดี ผู้นำชุมชนใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในตำบลในการบริหารจัดการชุมชน เช่น ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชช2ค และชุมชนได้ยึดหลักประชาธิปไตยในการปกครองหมู่บ้าน ด้วยการให้ประชาชนเข้าร่วมกำหนดแผนการพัฒนาตำบล โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อให้ประชาชนเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตำบลของตัวเอง มีการรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ไม่นอนหลับทับสิทธิของตนเอง และยังรณรงค์ให้ประชาชนในตำบล ปลอดอบายมุข ห่างไกลยาเสพติด ผ่านโครงการต่างๆ เช่น โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด มีการสนับสนุนหมู่บ้านในตำบลเข้าร่วมโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยการบูรณาการร่วมกันระหว่างสถานีตำรวจภูธรแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมว และหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ ร่วมลงนาม MOU เพื่อปฏิบัติงานร่วมกันในการป้องกันและลดปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างยั่งยืน ตำบลอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคีปรองดอง มีการจัดกิจกรรมเพื่อประโยชน์สาธารณะเป็นประจำทุกเดือน เช่น การทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัด และพื้นที่สาธารณประโยชน์ ประชาชนจิตอาสาและชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลขุนซ่อง ร่วมมือกันสร้างบ้านให้กับผู้ตกเกณฑ์ TPMAP ด้านที่อยู่อาศัยตำบลขุนซ่อง มิติด้านความมั่งคั่ง ตำบลขุนซ่อง มีการวิเคราะห์และวางแผนเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุด โดยนำข้อมูลจาก TPMAP ตำบลขุนซ่อง ได้มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาสำหรับคนทุกช่วงวัย โดยการส่งเสริมการประกอบอาชีพ ช่วยเหลือคนยากจน หรือผู้ป่วยในตำบล และคอยติดตามสนับสนุนครัวเรือนตกเกณฑ์ TPMAP อย่างสม่ำเสมอ โดยด้านแหล่งทุนชุมชน ตำบลขุนซ่อง มีกลุ่มและกองทุนที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีการบริหารจัดการที่ครอบคลุมและครบวงจร ตลอดจนส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งทุน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นต้น โดยด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นวิถีปฏิบัติ ส่งเสริมการรวมกลุ่ม การสร้างอาชีพ การสร้างรายได้ การส่งเสริมการขึ้นทะเบียนโอท็อป ส่งเสริมทางด้านการตลาด และเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น จึงขอนำเสนอกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนรักช้างบ้านคลองยายไทยหมู่ที่ 18 โดยมีนายสมชายฐานทองเป็นประธานกลุ่ม โดยกลุ่มนี้มีการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพที่มีความหลากหลาย สามารถช่วยเหลือสมาชิกในชุมชนในการสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมตามความถนัดของตนเอง เป็นกลุ่มที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น อันจะเป็นผลให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ มิติด้านความยั่งยืน การดำเนินวิถีชีวิตของคนในตำบลขุนซ่อง สามารถอยู่ได้ด้วยหลักการพึ่งพาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และมีการส่งเสริมให้ประชาชนในตำบล มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง มีการสนับสนุนให้ครัวเรือนในตำบล เข้ารับการอบรมอาชีพหรือทักษะต่างๆ ที่หน่วยงานภาครัฐได้มีการสนับสนุน นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของครัวเรือน เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน
ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำบลขุนซ่อง มีการอนุรักษ์และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการขยะมูลฝอยมาอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น โครงการอบรมขยายพันธุ์พืช กิจกรรมปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ โครงการปลูกพืชอาหารช้าง และกิจกรรมทำโป่งเทียม โครงการปลูกหญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการปล่อยพันธุ์ปลา การทำฝายชะลอน้ำ รณรงค์การจัดการขยะในชุมชน มีการให้ความรู้การทำถังขยะเปียกเพื่อลดโลกร้อน การใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ในชุมชนเป็นแหล่งศึกษาดูงานและการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน หน่วยงานราชการและภาคีเครือข่าย มีความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน มีการจัดกิจกรรมเชื่อมโยงระหว่างเครือข่าย
ผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านร่วมกันพัฒนาตำบล ทำให้เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกในชุมชน ทำให้หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็ง เป็นตำบลที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน